สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องต้นน้ำเนินสามเก้าครับ ก็พัฒนาครับวันนี้พัฒนาบ้านครับ พัฒนาบ้าน ช่อง นะครับ ก็ตัดหญ้าครับวันนี้ดูครับ เพิ่งจะเสร็จเมื่อกี้นี่ครับเลยก็ถ่ายลง YouTube ครับ เสร็จเมื่อกี้นี่ กี่โมงประมาณเจ้า เสร็จเมื่อกี้ประมาณหกโมงกว่าครับ ตอนนี้ไม่รู้หกโมงเท่าไหร่ครับนี่ครับ ครับ ที่อยู่ของช่องต้นน้ำครับ บรรยากาศบ้านๆครับ นี่ครับมีวัวสามตัวครับนี่บ่อน้ำครับเอาไว้อาบน้ำครับ เอาไว้อาบน้ำครับ นี่ครับ ตัดหญ้าวันนี้ นี่ครับต้นปลูกหญ้าให้วัวกินนะครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์เยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆบ้านวันนี้นะครับ ที่ผมตัดหญ้าไปครับ นี่วัวผม สามตัวครับ นี่ก็บ่อน้ำเอาไว้อาบน้ำครับตอนเย็น ตัดหญ้าเสร็จแล้วนี่ นี่ก็ สวนไร่สวนมันของแม่ครับ ครับ นี่ ไม่ใช่บ่อนะครับนั่นไม่ใช่บ่อนั่นดินทรายครับ ทราย เก็บทรายไว้ครับ ก็สั่งสั่งแล้วใช้ไม่หมดแล้วเก็บไว้ครับ เป็นไงครับบรรยากาศแหม บรรยากาศครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆบ้านครับ ชิ้นนี่เนี่ย ตัดเสร็จแล้วครับ นี่ที่นั่งครับเอาไว้ดู เดือน วันเดือนขึ้นครับเอาไว้ดู บรรยากาศ ดูรอบๆบ้านก่อนครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ตัดหญ้าวันนี้เสร็จคนเดียวครับวันนี้ตัดทั้งวันเลยครับ ไปครับไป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  มาดูรอบๆบ้านครับ หญ้ากองไว้ครับเอาไว้ให้วัวพรุ่งนี้ครับ ดูครับ หญ้าเยอะไม่เยอะครับมาดูกันครับ นี่ที่อาบน้ำครับ นี่โอ้เยอะครับหญ้าวันนี้ ดูให้กิน กองกองเยอะมากครับวันนี้วัวกิน ยังไม่ได้ก่อไฟให้วัวเลยครับ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนครับเดี๋ยวก่อไฟให้วัว ดูครับหญ้าโอ้โห ที่อาบน้ำของช่องครับ ที่อาบน้ำบ้านๆครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวก่อไฟให้วัวก่อนครับ เดี๋ยวก่อไฟให้วัวกันครับแค่นี้ก่อนนะครับครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe เยอะๆนะครับขอบคุณครับ